สวัสดีท้านผู้ชมท่านวันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่าอานพีซเกมอีกแล้วต่อเมื่อวันนี้ผมเราไม่ได้รีวิวไฟนอลดากอนนะฮะ <c oughs> วันนี้ครับผมอัปเดตใหม่ฮาคิที่เหนือกว่าฮาคิ้ฮาคิที่แข็งแกร่งที่สุดฮาคิของจอยบอยโอ้โหฮาคิ้จอยบอยครับผมก็ทําค่อนข้างยากค่อนข้างใช้เวลานาน,านอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและไปดูกันเลย ซึ่งเกาะที่เราต้องมาครับผมอยู่โลกสาม,มีเกาะชื่อว่าอ่าเขาชื่อว่าอะไรวะก็ต์เวลเล่ไหมมันมันชื่อเกาะว่าก็ต์เวลเล่หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือก็ต์กอด์ดิฮิลเนาะอ่าซึ่งเกาะน,นี้ผมจะเป็นเกาะที่เอาไวท้ทําฮาคิวีสามต่างๆมันมันจะเรียกว่าฮาคิวีสามไหมเรียกว่าไฟนอลฮาคิต่างๆดีกว่าอ่าเรียกว่าไฟนอลฮาคิซึ่งไฟนอลฮาคิก็จะมีตรงขวาเดี๋ยวพาวิ่งไปก่อนเออเออเออวิ่งวิ่งไป นี่ทางขวานี่ครับผมจะเป็นฮาคิราชันระดับไฟนอลเกาะเคกไอแลนด์ครับผมจะเป็นอ่าฮาคิสังเกตเนาะใช่ไหมฮาคิสังเกตและเกาะของฟิวเจอร์อ่าไม่แน่ใจว่าฟิวเจอร์อันไหนฟิวเจอร์ลังสินไม่ใช่ชาร์เต็ดฟิวเจอร์ไอซ์แลนด์มั้งอ่าใช่จะเป็นของฮาคิเกาะระดับสุดท้ายก็คือระดับไฟนอลเนาะซึ่ง แม่งอัปเดตใหม่มีฮาคิระดับเหนือกว่าไฟนั่นก็คือจอยบอยฮาคิอยู่ตรงนี้ครับผมอ่าสิ่งที่เราต้องมีครับผมของในดันเลยโอกาส0.1%นะผมชีวิตมันน่าคดถูมากเลยอยู่ไหนเอาขึ้นมาอ่ามาแล้วอย่างแรกครับผมจอยบอยแฟกเต์นะผม,ะผมไม่ต้องมียิบเก้าชิ้นเหมือนกูก็ได้นะคือมันต้องการนะผมทั้งหมดอยู่ที่สามชิ้นใช่ไม่ต้องมีไม่ต้องมียิบ้าชิ้นเหมือนกูได้เพราะมันต้องการแค่สามชิ้น ใช่แค่นั้นเลยเอาละพอเราได้จอยบอย f ฟก g m เมนเรียบร้อยครับผมสิ่งที่เราต้องมีอีกอย่างหนึ่งมันเป็นสิ่งที่ยากมากมันคือไฮคิฟแฟกตเมนและเอนเชนไฮคิฟแฟ m e n t รรัะผมอยู่ไหนวิธีดูตรงนี้ครับผม Haki ฮคิฟแตกด่อันนี้ไฮคิฟแฟกต์เมนคุณต้องมีห0 0 0งแสนเอนเชนไฮคิฟแฟกต์ะผมต้องมีอยู่ที่ห้0 0 0ื่นเนาะถามว่าวิธีได้ได้ยังไงครับผมได้จากดันอีเมดเลยซึ่ง ค่าอีเมดหนึ่งตัวได้สี่สิบใช่มึงได้ยินไม่ผิดได้ประมาณสี่สิบถึงเจ็ดสิบประมาณนี้ไม่มีเยอะกว่านี้และน้อยกว่านี้จากที่กูลองนั่งแช่มองมันประมาณสามชั่วโมงนะมองวัาสามชั่วโมงเต็มมันจะได้อยู่แรนดอมว่าสี่สิบเจ็ดสิบสี่ห้าหกสิบประมาณนี้เนาะซึ่งใช่ครับผมคลิปนี้ที่ว่ามันนั้นเพิ่งมาอัดตอนที่แม่งจะอัปเดตมาอีกแล้วเพราะอะไรเพราะว่ากูนั้น กว่าจะได้ตีมันไปประมาณพันกว่าตัวซึ่งอ่ามันมันไม่ได้ยากเย้ยตีมันพันกว่าตัวที่ยากคือเวลาเว้ยมันานานนานเนาะเออแล้วกูก็ต้องไปอนิเมะสปิริตด้วยแยกสองจอไม่ได้อิมูเลเตอร์แม่งเป็นอะไรก็ไม่รู้หลุดประจำกูขนหูเอาละมาแค่นี้ <laughs> มามาพูดแค่นี้ก่อนโอเคเสร็จแล้วผมเรามีครบสองอย่างแล้วให้เรามาคุยกับจอยบอยเลยครับผม จึก๊กวันดีฮัสเตอร์จอยบอยอ่าเราคุยกับจอยบอยเสร็จปุ๊บอีกรอบหนึ่งอ้าวเฮ้ยกูยังไม่มีอะไรหรือเปล่าฮาคิกูเช็คฮาคิก่อนเลยเอ้ยอเดี๋ยวกูเช็คฮาคิก่อนเลยฮายคิกกเกาะเช็คฮาคิกก้าคลาชันก็เช็คกูเช็คอีกทีทีสิบูโชอ๋อ,อไม่ไม่น่าใช่ แสดงว่ามันมันก็คือคืออันเนี้ยตันแล้วหาคิตันหาคิสังเกตเหรือหาคิสังเกตใช่ไหมอะไปดูหาคิสังเกตก็ตันแล้วเอาละมาเรียบร้อยแล้วได้สักทีต้องเข้าออกใหม่โอเคเรายื่นครับผมจอยบอยแฟกเมนให้เขาไปแล้วเนาะต่อไปผมมันจะให้เราลงดัน <c oughs> กูบอกเลยกูเพิ่งรู้เนี่ยว่ากูลงไป7,659ตาเอาล่ะซึ่งดันที่จะให้ลงครับผมมีอีเมดเล่ครับผม300ตาเซทเทิลเล่ครับผม300ตาอเวกเซทเทิลเล่ครับผม300ตารวมๆเก้าร900ตาครับผมก็เดี๋ยวขอเวลาสักครู่ไปลงเซทเทิลเล่กับอเวกเซทเทิลเล่แป๊บหนึ่งเนาะอ่ะไปเอาล่ะซึ่งเมื่อกี้อีเมดเล่เราบอกดันไปแล้วเนาะอยู่ตรงไหนโอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดันอ่าอยู่ไหนวะ ดันของเซตเทิร์นเซตเทิร์นะผมดันจะอยู่นี่เลยเอาว้เซตเทิร์นอันนี้ซึ่งครับผม <c oughs> ถ้าเราอยากเข้าดันเซตเทิร์นปกติเราต้องทำเควสนี้ก่อนนเฮียกูขี้เกียจทำมากเลยซึ่งถ้าไม่สมมติไม่ไม่ทำเนี่ยมันไม่เกี่ยวดันนี้นี่หว่ากูลืมถ้าสมมติเราไม่ได้ทำเควส์นะผมเราก็จะเข้าดันไม่ได้เนาะเป็นอะไรที่น่าเศร้ามากเลยเควสแรกครับผมสแต็กทุกอย่างเจ็ดพัน และค่าอ่าไลท์แอดมินโลไลท์แอดมินโลนี่คือตรงไหนวะกดคอนเฟิร์มออดีคเวสคุณแคนเอนเทอร์เดอะเซตเทนดันเจนหรือว่ากูทําเสร็จแล้วว่ากูลืมอ๋อใช่กูทําเสร็จแล้วไอ้เหี้ยไม่ไม่น่าละไม่กูเข้าอันนี้ได้อ๋อกูทําเสร็จแล้วก็ครัแรกผมให้ให้เจ็ดพันอ่าออสแต็กและดีเฟนต์อ่าคิสซารุคิสซาร,ารุไม่แน่ใจว่าจะเป็นบอสคิสซารุที่อยู่ตรงนู้นไหมหรือว่าจะเป็นอ่า คิสลูที่อยู่โลกสองอันนี้ไม่แน่ใจเนาะเควสสองก็ผมแปดพันห้าร้อยออสแต็กับผมก็คือทั้งหมดแปดพันห้าร้อยแล้วก็ไอซ์แอดมินลก็คือคุซันคุซันหน้าไม่แน่ใจว่าเป็นบอสโลกสามหรือจะเป็นบอสโลกหนึ่งอันนี้ไม่แน่ใจและเควสสามก็ผมหนึ่งหมื่นอินออสแต็กเนาะเอาละส่วนไอ้ไอ้ชื่ออะไรวะไอ้ไรแอดมินโล่กับไอซ์แอดมินลเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหาข้อมูลให้แป๊บหนึ่ง ออระเช็คแค่แล้วครับผมไอไลท์แอดมินโลครับผมก็คือบอสบอสของโลกสามมัเลยก็คือไอดันพาไปดีกว่าง่ายกว่าเยอะเลยมาเอาไอแอดมินโลก่อนนะเนาะไอแอดมินโลครับผมก็อยู่ตรงนี้เลยดันทํอาอ่าน้ําแข็งตื่นมันเรียกว่าน้ําแข็งตื่นนะน้ําแข็งไฟนั่นออโอ้โอ้ไอบินติดตูดโอเคนี่น,นีตรงนี้อ่าฟึบมาดันจะอยู่นี่เนาะไอแอดมินโลอ่าส่วน ของไลท์อสมิลเลผมคล้ายๆกันเลยอยู่ที่ชาเต็ดฟิวเจอร์ไอส์แลนด์ดันทำผลแสง V3 เนาะจะอยู่ตรงนี้อ่อวิ่งมาวิ่งมาถึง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 ,ถง,ถงนี่นี่นี่อันนี้ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างง่ายครับผมไม่ต้องห่วงดันมันค่อนข้างง่ายถ้าเทียบกับดันที่ผ่าน,านมาที่เจอบลูฟี่เออเจอกับอา่าโอนิเออรอะไรประมาณนี้อันนี้ค่อนข้างง่ายครับผมอา่าอะกดไปที่นิวฟิวเจอร์ไอส์ แล้วกูก็ได้เวลาบินกลับไปที่เดิมตอนแรกกูก็คิดว่าเออกูไม่ได้ทาอ๋อใช่กูลืมไปกูมีคลิปที่ทำเซตเตอร r รีวิวไว้อยู่กูลืมได้ไงวะเนี่ยเอาล่ะเสร็จแล้วผมทําเรียบร้อยแล้วเราก็แค่มาลงดันนะผมเราจะลงอันนี้ก่อนก็ได้หรือลงอันนี้ก่อนก็ได้แต่กูอยากลงอันนี้ก่อนเพราะว่าอันนู้นกูรู้สึกว่ามันโหดร้ายสำหรับกูเกินไปโอเคป่ะทํามสกิปโดเอาล่ะหลังจากเราไปลงดันมาเรียบร้อยแล้วเนาะมา ให้เราไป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 เาอ,อ่าสุรุดกดสุรุดก่อนจึกจึกให้าเราไปเกาะก้อนบอลเล่ออีกครั้งครับผมอ่ะระบินมาถึงมาเสร็จแล้วผมมาเรามาตรงนี้เลยมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วเราจะได้จอยบอย a c ็กเซนแบบผมเรากดใช้จอยบอยเอ็กเซนอ่ะระอ่ะโอเคตกใจเอาเบอร์บอส เมื่อเรากดใช้ครับผมมันจะไม่มีอะไรขึ้นเลยเว้ยเราไม่รู้เลยว่าเราใช้หรือยังหรือยังไม่ได้ใช้เนาะให้เราครับผมวิธีวิธีดูง่ายๆหาผลปีศาจก็ได้กดเฮดครับผมอิมิเชอร์ดเป็นแอร์ยฮี้ของจอยบอยเพียงแค่คุณดึงปักเฮีย <c oughs> เรียกสเสียเลยดึงปักดึงเชือก เบ่งพลังออกมาโอ้โหว้าว g u โคเทโคตึงโคอันตรายโหสีเสียงสีเสียบจามากอือหือเป็นไงอนิเมชั่นสุดตึงไอเทียดาเมกกระติวเดียโอ้โหบึ้มออกมาเลยบึ้มบึ้มเป็นไงโคเทเลยเนาะซึ่งมันไม่ปรับใช้กับ อ่าบับผลไม่ปรับใช้ดาบหมัดหรือเลือดอะไรพวกนี้เนาะดาเมจจะคงที่อยู่ที่ประมาณห้าแสนล้านห้าแสนล้านเนาะเออใช่ห้าแสนล้านเมื่อกี้ที่มันปล่อยออกมาไม่แน่ใจห้าแสนล้านหรือห้าร้อยล้านขอนับอีกทีกดหน่อยลูกจึกเบ่งพลังเมื่อกี้กูไม่ได้เช็คว่ามีมอนอยู่ใกล้ๆรลอเปล่าชิบหายละจึกอา้าวมอนแตกแล้วว่ะไม่มีไม่เห็นดาเมจเรียบร้อยฮะอด อดเห็นดาเมจเลยเอาละเรามาตรงนี e ้เนาะบอกก่อนว่ามานั้นไม่มีทั้งปรับใช้ดาเมจและไม่มีให้ตีบวกความสามารถฉะนั้นนะผมเพียงแค่เรากดจึกเราก็รู้ดาเมจได้เลยสองหมื่นห้าพันล้านไหร้อยพันล้านเมื่อกี้ร้อยพันล้านล้านเสร็จแล้วล้านพันล้านหมื่นล้านประมาณสองหมื่นห้าพันล้านถึง ห้าแสนล้านเนาะเพราะเมื่อกี้กูอาจจะติดปั๊เป็ดเลยเรียกสเสียเลยปั๊เป็ดเรียกว่าติดคริของอ่ามันมันเรียกว่าอะไรนะพินพอยต์เออติดคริของพินพอยต์มันเลยเป็นห้าแสนล้านเนาะก็ประมาณสองสองหมื่นห้าพันล้านถึงห้าแสนล้านฮนะประมาณนี้ไม่ได้เยอะเน้นเท่ไอ้มันเน้นเท่แต่อนาคตไม่แน่มันอาจจะมีฮาคิฮาคิกระของจอยบอยก็เป็นได้เว้ยอนาคต ซึ่งก็ต้องรอติดตามต่อไปทำให้ก่อนก็ดีกว่าไม่ได้ทำเนาะก็ประมาณนี้ผมสําหรับทำาฮคิจอยบอยที่แม่งเน้นเท่อย่างเดียวถามว่าดีไหมคำตอบครับผมไม่มันไม่ได้เพิ่มเลือดเพิ่มดาวเมจอะไรอย่างอื่นกูเลยมันแค่เน้นเท่ฉะนั้นคลิปนี้จบด้วยความฮึดย เจอกันคลิปหน้าไปยจุ๊มว่า